จังหวัดเชียงใหม่เป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีปัญหาฝุ่นควันเป็นประจำทุกปีนะคะ ซึ่งปัจจัยการเกิดฝุ่นควันนอกจากไฟป่าการเผาพื้นที่การเกษตร แล้วก็เผาในที่โล่ง ปัญหาการจราจรในชุมชนเมืองก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะฝุ่นควันสะสม ปีนี้จังหวัดเชียงใหม่จึงบูรณาการอย่างเป็นระบบทั้งพื้นที่การเกษตร พื้นที่ป่าและชุมชนเมือง ติดตามจากคุณวสันต์ปัญญาเรือนค่ะ
การสัญจรของรถต่างๆในพื้นที่ชุมชนเมืองเป็นหนึ่งในปัญหามลพิษที่เกิดขึ้นและเป็นปัญหาซ้ำเติมฝุ่นควันในเมืองในช่วงภาวะความกดอากาศสูง มลพิษไม่สามารถลอยตัวได้ทำให้มีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 เพิ่มสูงขึ้น ตัวแทนจากสภาลมหายใจระบุว่าปัญหาฝุ่นควันถือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำซากในพื้นที่ภาคเหนือทั้งปัญหาไฟป่าการเผาพื้นที่เกษตรและปัญหามลพิษในชุมชนเมือง ซึ่งปัญหาเหล่านี้ต้องใช้มาตรการเชิงรุกและทุกฝ่ายต้องร่วมกันแก้ไข โดยล่าสุดได้เริ่มจัดกิจกรรมรณรงค์การปั่นจักรยานไปตามชุมชนต่างๆเพื่อส่งเสริมการใช้จักรยานแทนรถยนต์และรถจักรยานยนต์
ทางแก้ปัญหาของเรื่องนี้นะครับ ก็คือจำเป็นจะต้องให้ชุมชนนะฮะซึ่ง ดูแลพื้นที่อยู่เป็นส่วนใหญ่ กับองค์กรปกครองท้องถิ่นนะฮะกับสภาองค์กรชุมชนซึ่งอยู่ในพื้นที่เนี่ยต้องให้เขาเป็นหลัก เพราะอะไรครับเพราะเขาอยู่ในพื้นที่เขารู้จักพื้นที่ดีมากเลย แต่ที่ผ่านมาเนี่ย การโอนภารกิจของกรมป่าไม้ไปที่ท้องถิ่นไม่ค่อยชัดเจนและไม่มีงบนะฮะ อันที่สองกระบวนการวางแผนหรือว่าการมีส่วนร่วมตั้งแต่เนิ่นตั้งแต่ต้นเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นที่ผ่านมา
แม้จะยังมีคุณภาพอากาศไม่เกินค่ามาตรฐานแต่สภาพท้องฟ้าเหนือตัวเมืองเชียงใหม่ในช่วงบ่ายเริ่มสังเกตเห็นว่ามีฝุ่นควันสะสม ล่าสุดได้มีเวทีระดมความคิดเห็นทั้งนักวิชาการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการร่วมกัน ในชุมชนเมืองจะต้องแก้ปัญหามลพิษจากการใช้ยานพาหนะทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ ส่วนพื้นที่ป่าและพื้นที่เกษตรปีนี้ได้เน้นการจัดการเชื้อเพลิงเป็นหลักและไม่มีประกาศห้ามเผาเด็ดขาดเพราะที่ผ่านมาไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร
ประกอบกับการแห้งนะครับของใบไม้ทางส่วนเหนือก็จะพอดีกันกับในช่วงที่เรากำหนดไว้ก็คือในช่วงของเดือนมีนาเมษา แต่ก็มีบางอำเภอนะครับที่เป็นพื้นที่สูงนะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภออมก๋อยและก็อำเภอแม่แจ่มที่ว่ามีความสูงจากระดับน้ำทะเล สูงขึ้นไปหน่อยนะครับ การแห้งของใบไม้นะครับก็อาจจะพอดีกันกับทางเหนือก็คือในช่วงของเดือนมีนาเมษาซึ่งเราจะ พิจารณาเป็นกรณีไป
ข้อมูลนะครับจะต้องถูกมา integrate หรือมาบูรณาการกัน ทั้งข้อมูลสภาพอากาศที่เหมาะสมนะคุณภาพอากาศด้วยการระบายอากาศด้วย แล้วก็ความเหมาะสมของพื้นที่ด้วยว่าพื้นที่ไหนจะได้รับอนุญาตให้มีการจัดการเชื้อเพลิง อันนี้ก็ผมก็มองว่าน่าจะเป็น แนวทางหรือวิธีการใหม่ที่จะทำให้การจัดการโดยที่ไม่ใช่เป็น zero burning หรือห้ามเผา แต่อนุญาตให้เผาได้ แต่เผาได้อย่างมีการควบคุม มีการ control อย่างเป็นระบบ
สำหรับจังหวัดเชียงใหม่ได้ประกาศเขตบริหารจัดการเชื้อเพลิงและแบ่งเป็น2โซนคือโซนเหนือและโซนใต้ เนื่องจากลักษณะภูมิประเทศที่แตกต่างกันทำให้เชื้อเพลิงแต่ละพื้นที่ร่วงหล่นไม่พร้อมกัน ซึ่งจะทำการจัดการเชื้อเพลิงจากพื้นที่โซนใต้โดยเริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้ ปีนี้ตั้งเป้าจัดการเชื้อเพลิง 500,000 ไร่ วสันต์ปัญญาเรือน ThaiPBS รายงาน